ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Yue นะครับ ก็ Yue เป็น ฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมใน rank นะครับผม เป็นก็เป็นอีกตัวนะครับ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันในเกมกันได้เลยครับผม ก็ในตอนนี้เรา solo rank มานะครับ ส่วนส่วนใหญ่ผมจะเล่น solo rank บ่อยนะครับ เนื่องจากไม่มีทีมเป็นของตัวเองนะครับผม ก็เริ่มเกมมาก็เคลียร์เลนกลางนะครับ เคลียร์กลางเสร็จก็ มาตีปูที่ที่บริเวณเลนกลางนะครับผม ก็มันจะทำให้เราเลเวลสามใน wave ที่สองนะครับ เลนกลาง บวกกันยับเลย โอเค อันนี้เราก็ไปดึงเวลจากป่านิดนึงนะครับ เพื่อให้เราเลเวลสี่นะครับ หลังจากดึง creep ป่ามานิดหน่อยแล้วก็กลับมาเคลียร์ wave ตัวเองนะครับ เราก็จะเลเวลสี่ ก่อน fight มังกรนะครับ อันนี้เราขึ้นไปเติมเลนบนนะครับ ดูเหมือนว่านาคอสเขาพยายามจะเอาทีรินะครับผม อันนี้เราก็มาปิดนะครับ โอเคทีริไม่รอดครับผม โอ้นาคอสนิดเดียว โอเค มูลัดเก็บงานได้ อันนี้เหลือมีหน้าตัวเดียว เอาไงเพื่อน มันไม่ตายแล้วนะ โอ้โหสนิทฟิกมายัดเราเลยนะครับเมื่อกี้ แต่เพื่อนน่าจะเก็บงานได้หมด โอเคสวย ก็เพื่อนมามาปิดได้สวยนะครับเมื่อกี้ อันนี้เราขึ้นไปนะครับเผื่อ มีไฟกันเลนมังกรนะครับผม มีนาเดินมาเช็คมังกรนะครับ อันนี้เราก็เล่น เคลียร์คลิปก่อนนะครับ อันนี้เคเคลี่เราเพิ่งตายไปเมื่อกี้นะครับ เคลี่เพิ่งเกิดมา เฮ้ยเฮ้ยโอ้บังกรยก เอาเฮ้ยโรมทำแบบนี้แล้วทีนี้ไก่สวยเรา โอ้โหโชคดีมีหน้าไม่ดึงไปเมื่อกี้ สันนี่มาอีกแล้ว สับบัวโรมไปหนึ่ง ยังไงเพื่อนจังหวะนี้ โอเคยังเหลือลิเลียสวย ก็ไฟนี้ชนละมุนนิดนึงนะฮะ object อะไรก็ไม่ได้ด้วย ถัดมาก็โดนแย่ง object ไปเลยนะครับแต่ว่าเราก็ได้เอ่อ Dark Slayer มานะครับ อันนี้เราก็ fight นัวเนียอีก fight หนึ่ง โอเครีบกลับไปเคลียร์เลนกลางก่อนดีกว่า เองกลับเคลียร์เลนกลางซานี้ก็น่าจะกลับเลนของตัวเองนะครับ
Uh-huh. Just
เช็คพุ่มก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เลนกลางสาม
Melodies
โอ้โหโลมเข้าไปแบบนั้นไม่น่ารอดโดนเกี่ยวอีก
go
รอดไหมเนี่ย อ๋อไม่มีฟิกนี่น่าจะไม่รอดนะเมื่อกี้ เอาไงตายไหมไม่ตายด้วย เอาแล้วจังหวะนี้คีล่าเข้าไปโดน สวยเลย เอาไงทีนี้เลือดก็ครึ่งหลอด พยายามเคลียร์ เว็บนี้เสร็จแล้วก็ warp เติมเลือดนะครับ ถ้าเราปล่อยเนี่ยน่าจะโดนฝั่งนั้นมาตีป้อมเราหายได้นะครับ โอเค แล้วทีนี้ก็ต้องเริ่มกันใหม่อีก อ๋อคีร่าโดนไปอีกแล้วนะครับ อันนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับต้องถอยนะครับ นาคอสเข้ามาใกล้เกินนะครับระยะ skill เรามัน มีช่องว่างอยู่นะครับช่วงระยะประชิดนะครับ เคลียร์กลางก่อนดีกว่าเอาแล้วจังหวะนี้ ได้ลิเลียมานะครับ แต่เราไม่น่ารอดด้วยโอ้ยังรอดอยู่ครับผม โชคดีนะครับ ulti เมื่อกี้ cooldown กลับมาได้ทันนะครับ นาคอสอยู่นี้ แม่จะปาดักนิดนึง ดันรู้อีก มูหลัดเข้าจังหวะนี้ยังไง ไม่น่ารอดแล้ว สวยโดนเกี่ยว เมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสที่ตัว มีหน้านะครับก็เลยโดนเกี่ยวไปเมื่อกี้แต่ตอนนี้เพื่อนบวกไฟนัวเนียมาก เอายังไงสามสองจังหวะนี้โอ้ยเอ้ยนาคอสยกหายหมดนะนะ มีนารอดอีก มีนาโอ้โห จากไฟแบบ เหมือนได้ได้เปรียบมาเมื่อกี้ พอตัดมา เสียเปรียบไป อ๋อลมเราก็ล้มด้วย เราเสียป้อมกลางไหมเนี่ย โอ้ไม่โดนอีกโอ้เป็นเกมที่ สนุก เราไม่ได้เขาเราไม่ได้ป้อมเขาสักป้อมเลย โดนย้ำรัวๆเลยฮะ เราเสียป้อมนอกไปหมดแล้วแต่ไม่เป็นไร late game หน้าพอไหวอยู่ เพราะเราเป็นตัวที่ poke ระยะไกลนะครับ เผลอๆเนี่ย poke นาคอสพวก carry พวก mage ครึ่งหลอดได้
Affection. It means nothing to me.
อ๋อจังหวะนี้ไงโอ้โหโดนโดนโดนไม่เต็มเมื่อกี้โอ้โหนาคอสเข้ามาอีกแล้ว เอ้ฟิกออกตังนี้ สวยเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกงหรอก ยังไงจังหวะนี้เลือดเราก็รู้ด้วย สันนี้มาแล้ว อืม ได้หมดนะนั่นน่ะ มันใส่หมดแล้วเพื่อน
Melodies go unheard.
นี่เราขึ้นไปเคลียร์ Dark Slayer ก่อนนะครับ
Treasures go unseen.
โอเค อันนี้เรารีนะครับ ตัดมาก็ไฟกันอีกแล้ว ยังไงโดนลีเลียไปโดนสวย มีหน้าโดนขัดด้วยเมื่อกี้ ยังไง ทีนี้เราล้มตอนไหนเนี่ยไม่ทันได้ดูเมื่อกี้
Treasures go unseen.
โอเค หาตังไว้ก่อนนะครับ ช่วงประมาณใกล้ที่จะ late game เนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาแบบตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับเวลาเล่น Yue
And to join my cause.
เอาแล้วจังหวะนี้เอาคืนมั่ง อ๋อชอบเข้าแบบ โผล่มาแบบ เซอร์ไพรส์ใช่ไหมก็เอาไปดิ เอาจังหวะนี้ยังไงรวมเราฟิกแล้วก็ผลักมายังไงจังหวะนี้ สวยล้มสี่เหลือแต่ สจวตนะครับ อันนี้เราน่าจะได้ถึงป้อมในเลยมั้ง ไม่แน่ใจ ไม่ได้ก็ต้องรีบกลับไปเอา Dark นะครับ แต่น่าจะได้ป้อมกลางนะฮะ
And my burden.
มีโดนแบบนั้นไป มีแข็งอีก ต้องอันติออกมาก่อน อันนี้ต้องถอยนะครับ เพื่อนบอกให้ถอยแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห นาคอส ลงไปชุดหนึ่งล่วงเลย มูลาสับ เอ่อ ซานี้น่าจะฟิกออกไหมเมื่อกี้ ดูไม่ชัด แรงหาพ่อง แรงหาพ่อง อ้าวยุยมันก็แรงไง ไปเล่นคนเดียวไง
It means nothing to me.
ก็เล่นเป็นทีม วันนั้นจะมีทีมทำไมล่ะ ใช่ไหมทุกคน โอเค ดักตัวนี้เรา เราอยากได้อยู่นะ แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้ว
I seek heroes of the land to join my cause.
มันจะ มันจะ รีเป็น ก๊อตแล้ว นะโซนอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวช่วงก๊อตก็ลงมาหมดนั่นแหละ
I command you to forget what just happened. Fan blade!
โดนไปหนึ่งโอ้โหเจ็บ เราก็เจ็บ ลิเลียก็โป๊กแรงเหมือนกัน
Deadly
เช็คปุ้มให้เพื่อนก่อนนะครับ
affection.
เคลียร์กลางให้เว็บกลางขึ้นสูงหน่อย
It means nothing to me.
เว็บตกนี่เราเสียเปรียบนะ Dark Slayer จะใกล้เกิดแล้วด้วย
Just
ก๊อตจะใกล้เกิดแล้วด้วย
expected.
แล้วจังหวะนี้เรามารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ
Join my cause.
อยู่ในภูมิ โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะ เมื่อกี้ดูไม่ทันเลยซานิเหมือนว่าซานิจะฟิกมาแล้วก็อันติ แล้วอยู่ในระยะเขาพอดีนะครับเมื่อกี้ โอ้โห มาโดนแบบอะไรวะเนี่ย จังหวะนี้แบบ จังหวะก๊อตด้วยเพื่อน จังหวะก๊อตด้วยทุกคน เล่นไปเล่นมานี่แพ้อีกฮะ โอ้จังหวะได้เปรียบพอดีเมื่อกี้ ต้องให้โรมพยายามเอ่อผลักคลิปออกนะครับ นี่เดียวโรม อึดใจไว้ห้าวิ เกิดแล้วเกิดแล้วเพื่อนอึดใจไว้นิดเดียว เกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้ว กันได้ไหม โอ้ล่วงหมด โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
โอ้โห ช็อตลุ้นระทึกเลยเมื่อกี้ โอเค นา นาคอสหายนะฮะ
To rule.
มูลาดเฝ้าอยู่ที่บ้าน
Destiny and my
รวมตัว
อ๋อ นั่นไงโผล่มาจะตี นี่เราดักซันนี้ไว้ก่อน มันเข้าแล้ว ตายไป มูลาดเฝ้าบ้านอยู่ไม่เป็นไร รอ รอก๊อตก่อน
My
เพื่อความแบบได้เปรียบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเริ่มกันใหม่
Just as I expected.
อืม นาคอสน่ะ น่าจะเล็งอยู่ที่บ้านใหญ่แหละ อ๋อ กลับมาแล้ว โดนไปตั้งเม็ด โอ้โห เฉียวนิดเดียว
Just as I
นั่นโดนเต็มๆ เหลือแค่ข้อสองข้อได้มั้งเลือด นาในลิเลีย อันนี้เราสูงแล้ว เราต้องถอยนะครับ เดี๋ยวต้องรวมเล่นกันจังหวะครบทีมอะ ให้ลมเปิด
Deadly precision! Uh-huh. Just as I expected.
ยกสวย ได้ต่อเลือดนะ โลมเข้าไปนะ
To forget what just happened.
มีนาเกี่ยวพลาดกันเสียหายหนักนะ เอาแล้ว ยังไง
Affection.
เราต้องเอา เราต้องเอาบ้านเขาให้แตกให้หมดก่อนนะ
Means nothing to me.
จึงจะเล่นง่ายอ่ะ ใครจะล้มอ่ะ จวดล้มแล้ว โอ้นาคอสมันเล็งแต่ผมแล้วเนี่ย ตายไปเล่นแบบอะไรวะ โนเนียอีกแล้ว โอ้ยสนี้ ปริออก โอ้โห อย่ามาตายจอดสุดท้ายนะ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร น่าจะจบได้แล้ว ก็เป็นการ solo rank ที่สนุกนะครับเกมนี้ก็พลิกล็อกพลิกกันไปพลิกกันมาด้วย แต่ว่าก็ก็ถือว่าทีมก็ถือว่าฝั่งเราชนะกันแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ปา skill Yue แม่นมั่งไม่แม่นมั่ง โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ แล้วแต่จังหวะ <laughs> ไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยปาแม่นสักเท่าไหร่นะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเดินเกม Yue แบบไม่รู้อีโนอีเน่กันแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub ไว้ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ ก็ช่วงนี้นานๆทีก็จะน่าจะลงลงคลิปนะครับ สัปดาห์หนึ่งละคลิปนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีคนชอบนะครับ ก็ ติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากรับชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย